ขอบคุณคนสวยนะคะ ขอบคุณคุณกู๊ดนะคะ ขอบคุณคุณคนสวยนะคะ พรุ่งนี้ใครปล่อยคิวลงคะนั่นน่ะดิเนาะ นี่ผมยังแดงอยู่เลยนะแต่ตอนนี้เริ่มยุ่งแล้วเมื่อกี้ยังสวยๆเลยตอนนี้ผมลมเริ่มแบบรุนแรงเหมือนกันนะเมื่อไหร่จะได้ดูผลงาน อร่อยดีนะขนาดมันแห้งๆเนาะ มันแบบเขาผัดไอ้กะเพราไปใน ไอ้ตัวหมูกรอบมันอร่อยดีเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่คุณเจี๊ยบหรือเปล่าคะ ขอบคุณคุณคนสวยค่ะ ขอบคุณคุณ VIP ค่ะ นี่พี่ตู่ตีเมื่อกี้คือน้องสาวพี่เคนธีรเดช
อืม
ที่เป็นเจ้าของร้านเสื้อตู่ตีอ่ะ
อืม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 
แฟนคลับกระบี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มาแล้วมั้ง เนี่ยทีมแน่เลย พี่นุ่นจะมาแล้วล่ะเธอเชื่อไหม ว่าทีมมาแล้ว
สนใจ
ถึงไทย <laughs> หน้าตาเหมือนอายุ30ถือว่าชมนะ เฮ้ยนี่กินแต่ของที่แบบอ้วนหมดทุกอย่างอ่ะแล้วของทอดหมดเลยอ่ะ พี่สมชายสั่งข้าวกินดิ สั่งข้าวกินจานหนึ่งไป
สั่งอาหารจ้ะ
สั่งข้าวมากินไหม
อิ่มแล้วเหรอ นั่งข้างนอกได้
พี่น่ารักดีค่ะวันก่อนเห็นหน้าบวมอยู่เลย วันไหนอ่ะ หน้าบวมด้วยเหรอ
คนไหนไม่มีคนละคนเปล่า <laughs>
งานแถวไหนครับ ผมเริ่มยุ่งแล้วนะ เหมือนวัยรุ่นอายุ25
คุณหญิง
มาส่งกำลังใจให้ครับผม คุณแสนสุขแซ่เจ้าน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณไฮโซโปเต้เหรอ เหมือนมาดินเนอร์ใต้แสงเทียนแต่เป็นดินเนอร์ผัดกะเพราค่ะ เป็นผัดกะเพราแล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอดค่ะ มีละคร3เรื่องให้ติดตามนะคะ เรื่องแรก <laughs> อย่า
เหลือบฉันเหลือบไปดู
ไม่แก่เลยคุณเจี๊ยบตัดผมสั้นอีกไหมคะอยากตัดผมสั้นหลังจากจบละครทุกเรื่องค่ะ คุณน้องวิทย์บอกว่าเคยเห็นพี่เจี๊ยบบนรถไฟฟ้าอโศกตัวเล็กๆชอบพี่เจี๊ยบในเลือดข้นมากขอบคุณค่ะ โอ้ยเฟ คุณเจี๊ยบตัดผมสั้นไหมอยากตัดผมสั้นมาก แฟนคลับลมพัดผ่านดาวขอบคุณค่ะ คุณพระดาชาวาขอบคุณค่ะวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะคุณไฮโซโปเต้ขอบคุณนะคะ